จะสอบถามว่ามันติดขัดที่อะไรคะมันติดขัดที่ ความรู้ความสามารถของคนในองค์กรท่าน มันติดขัดที่งบประมาณเนี่ยมันถูกจัดสรรไม่เพียงพอ หรือมันติดขัดที่กฎหมายที่สามารถที่ทำให้ท่านเนี่ยทำได้แค่นี้นะ ท่านช่วย ให้ความกระจ่าง กับพวกเราหน่อยว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเนี่ยได้อย่างไรนะคะท่านพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยก็ได้ท่านอาจจะแบบด่ากลับคืนมาเลยว่าไม่รู้เหรอกฎหมายมันต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้แต่ท่านช่วยบอกหน่อย นะคะเพราะว่า คือดูจากผลงานของท่านที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับประเทศเรามันไม่มีกขคจริงๆมันไม่มีการกำกับดูแล การแข่งขันอะไรเลยหรือถ้าจะมีการกำกับจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าท่านเป็นหน่วยงานที่เอาไว้ดูแลกลุ่มทุน ใหญ่ซะมากกว่า นะคะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยจากกขคออกมาในกรณีใหญ่ๆมันแทบเหมือนแบบไม่มีเสียงไม่มีข้อสังเกตไม่มีข้อคิดเห็นไม่มีแบบ market study หรือมันไม่มีอะไรออกมาจากกขคเลยนะคะ นอกจากว่าท่านจะบอกว่าใช้กฎหมายอื่นหน่วยงานอื่นต้องทำอยู่แล้วดูแลอยู่แล้วท่านช่วยบอกทีว่ามันติดขัดที่ตรงไหนนะคะเราจะได้ช่วยแก้ให้ท่านได้ นะเงินคน หรือว่ากฎหมายหรือว่ามันเป็นที่อะไรหรือว่า คนในหน่วยงานท่านเนี่ย ถูกซื้อไปหมดแล้วหรือว่ายังไงนะคะท่านก็ช่วยใครตอบได้ช่วยตอบทีจะหน้าไมค์หลังไมค์ก็ได้นะคะเล่าให้ฟังหน่อย แล้วก็ ท่านช่วยบอกทีนะคะว่าไอ้ดูงานเนี่ย40กว่าทริปของท่านเนี่ยอันนี้ที่มีข้อมูลเนาะไอ้ที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวส่งให้ท่านวรภพแล้วนะคะส่งให้ดิฉันด้วยนะดิฉันอยากส่งมาเร็วๆหน่อยนะคะจริงๆกรรมาธิการเนี่ยตกลงกันไว้ว่าแบบ7วันถึง14วันเนาะดิฉันอยากจะเอาไปเปิดให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูว่ากขคเนี่ยที่โอ้โหบินดูงานเนี่ยคือน่าจะเก่งพอๆกับกสทช.อ่ะ นะคะ ดูงานเก่งขนาดนี้ไปดูอะไรมาบ้างแล้วก็เอาอะไรเนี่ย มาช่วยในการกำกับเรื่องการแข่งขันให้กับประเทศเราบ้างนะคะ คือเผื่อมีคนช่วยดูแล้วจะทำให้แบบว่าท่านแบบ ได้ละอายแก่ใจแล้วก็แบบแข่งขันในการทำงานขึ้นมา อะไรมากเลยนะคะ สนับสนุนค่ะก็ ภาพรวมงบประมาณเนี่ยไม่มีอะไรที่ดิฉันติดใจนะคะแต่ว่า อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพของการใช้งบประมาณของสำนักงานท่านสักนิดหนึ่งนะคะคือเริ่มต้นที่ งบประมาณ ในปีงบประมาณ67เนี่ยนะคะระดับความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการกำกับดูแลการแข่งขันทางการค้าหน่วยงานเนี่ยตั้งเป้าไว้80นะคะแต่ว่าผลสำรวจเนี่ยออกมาอยู่ที่ 57.18 ซึ่งก็ถือว่าทำไม่ได้ตามเป้าเนาะแต่ว่าถือว่าดีนะคะที่ท่านไม่หลอกตัวเองโดยการทำประเมินมาแบบหลอกๆแล้วก็ เอาตัวเลขมา make มามโนนะคะแล้วก็ ก็ขอชื่นชมที่ยังพอจะมีความซื่อตรงในการทำข้อมูลอยู่บ้างแต่ทีนี้อยากจะสอบถามว่าในปี68เนี่ยถ้าดูจากเอกสารแนบผลประเมินยังไม่ออกนะคะแต่ว่าท่านก็ตั้งเป้าว่าขอแค่สูงกว่าปี67เนี่ยแค่ 10% ก็พอทีนี้ ก็เลยอยากจะสอบถามว่าปี69ก็เหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเป้าหมายที่มันไม่ค่อยทะเยอทะยานแล้วก็ จะทำให้เรียกว่าไงดีคือท่านก็ไม่ต้องพยายามให้มากขึ้นอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะหรือว่า ท่านมีสมมติฐานยังไง ในการตั้งเป้าหมาย ความ เรียกว่าอะไรระดับความเชื่อมั่นของประชาชนกับสำนักงานของท่านนะคะท่านเลยแบบว่าตั้งลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อย ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเปิดดูเอกสารในข่าวคาดแดงอะนะคะคือมันจะมีโครงการพัฒนา การบริการและประสิทธิภาพในการกำกับดูแลการแข่งขันทางการค้าแล้วก็เห็นอยู่โครงการหนึ่งก็คือพัฒนาและยกระดับการให้บริการประชาชนผ่านแพลตฟอร์ม อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นการทำแอปหรือว่าเป็นการทำระบบ ERP หรือว่าเป็นการทำอะไรนะคะเพราะว่าในเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยก็ ไม่เห็นรายละเอียด ก็เลยอยากจะขอความชัดเจนว่าเป็นการทำแอปหรือว่า เป็นการเอาไปทำอะไรนะคะ8.4 ล้านที่อยู่ในรายการย่อยของ9.6 ล้าน แล้วก็อยากจะสอบถามว่า พูดถึงเรื่องดิจิทัลทางด้านบนแล้วค่ะไม่แน่ใจว่าท่านทราบไหมว่า กขค.ก็มีแพลตฟอร์ม e-learning เหมือนกันนะคะไม่รู้ประชาชนทราบไหมe-learning ของท่านเนี่ย ก็เข้าใจว่าอยากเก็บข้อมูลผู้มาใช้งานเนาะแล้วก็มีการกำหนดว่าทุกคนจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนถึงจะมาเข้าเรียนได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยระบบสมาชิกของท่านเนี่ยมันพังนะคะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกไม่ได้เดือนกว่าๆแล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าท่านทราบแล้วหรือยังหรือว่าจะมีการปรับปรุงตรงนี้อย่างไรบ้างนะคะ ก็ อย่าตั้งงบประมาณ มาทำเพิ่มเลยนะคะเพราะว่าถ้าท่านจะทำแพลตฟอร์ม e-learning หรือว่าทำอะไรอีกเนี่ยหรือว่าถ้ามันเจ๊งก็ปล่อยมันเจ๊งไปเถอะค่ะเพราะว่าคือก็อย่างที่ประชาชนเราทราบกันดีเนาะคือ เหมือนเราไม่มีกขค.ทุกวันนี้นะคะแล้วก็ แต่ถ้าท่านจะมีความภาคเพียรพยายามในการทำหลักสูตรจริงๆนะคะก็ปล่อยแพลตฟอร์มนี้พังไปแต่ว่าท่านสามารถเอาหลักสูตรเนี่ยไปฝากเอาไว้กับMOOC หรือว่า ใน OKMD หรือว่าในแพลตฟอร์มของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยได้ไม่ต้องทำแพลตฟอร์มของตัวเองนะคะก็ทำขึ้นมา1หลักสูตรแล้วก็เอาไปฝากได้ในหลายๆที่ดิฉันก็คิดว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ยินดีที่จะให้ฝากหลักสูตรนะคะ ก็ไม่ต้องเสียงบประมาณไปเพิ่มเติมอีกนะคะ แล้วก็คำถามถัดไปก็คือจากเอกสารเนี่ย จะเห็นได้ว่า ท่านมีแผนที่จะทำ Market Study เนี่ย1ฉบับนะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามว่าอันนี้เนี่ยทำทุกปีไหมนะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามว่า อันนี้ที่ท่านทำเนี่ยท่าน ทำเองภายในสำนักงานหรือว่าเป็นการจ้าง หน่วยงานอื่นหรือว่าหน่วยงานวิจัยอื่นๆเนี่ยเป็นคนทำ นะคะเป็นหน่วยงานภายนอกหรือว่าเป็นหน่วยงานของท่านเอง แล้วก็ ทั้งปีเนี่ย ทำทั้งหมดกี่ฉบับคะหรือว่าก็หนึ่งฉบับแบบที่ ใส่เอาไว้นะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามว่าในปีอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการทำ ไอ้ market study เนี่ยด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็อยากจะขอถ้ามีเนี่ยก็อยากจะขอ market study ของท่านเนี่ยฉบับสมบูรณ์นะคะ ขอสัก ตั้งแต่มีการควบรวมเท่าไหร่ขอสัก10 ปีย้อนหลังแล้วกันนะคะ10 ปีย้อนหลัง แล้วก็อยากจะทราบ คอส ของการทำ market study ของท่านแต่ละฉบับย้อนหลังด้วยแล้วก็ คือ ไม่แน่ใจว่าไออันนี้เนี่ยท่านตั้งงบประมาณมาขอเนาะแล้วก็ขอทำขอศึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่เปิดให้อ่าน หรือว่าดิฉัน กับทีมงาน10 กว่าคนเนี่ยหาไม่เจอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นความผิดของดิฉันที่ดิฉันหาไออันเนี้ยของท่านไม่เจอหรือว่าท่านเนี่ยไม่เปิด แล้วก็ถ้าสมมติว่า มีการพับบิดเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยมีความจำเป็นอะไรที่ทำ market study แล้วก็เป็นเงินที่ตั้งมาจากภาษีของประชาชนเนี่ยแต่ว่าไม่เปิดให้สาธารณะเนี่ยได้เข้ามาอ่านเป็นอันไหนนะคะที่ฉันหาไม่เจอเองหรือว่าท่านไม่เปิดเรารบกวนช่วยชี้แจงด้วยนะคะ แล้วก็ในเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยเห็นว่าปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะกขค.ไทยเนี่ยก็ได้บินไปต่างประเทศนะคะโหท่านบินเก่งมากเลยนะเมื่อกี้ดิฉันฟังท่านวรภพ ดูทริปของท่านแล้วก็ตกใจนะคือดูงานเก่งเหมือนกันนะคะหน่วยงานนี้แต่ว่าก็เหมือนไม่ค่อยเห็นผลงานอะไรที่มันจะสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่ท่านได้ไปดูงานอะเนาะ ทีนี้กลับมานะคะก็คือว่าท่านเนี่ยได้บินไปทำ MOU ร่วมกับทางกขค.ของฟิลิปปินส์เนาะแล้วก็กขค.เราเนี่ยมีมาประมาณ27ปีของฟิลิปปินส์เนี่ยมีครบอายุ10ปีไปเมื่อกรกฎานะคะ แต่ว่ากขค.ฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการเปิดเผยรายงาน Market Study นะคะซึ่งก็เป็นรากฐานสำคัญในการกำกับดูแลตลาดต่อสาธารณะแล้วทั้งหมด28ฉบับ แต่ว่า ของเราเนี่ยดิฉันหาไม่เจอนะคะอย่างที่บอกแล้วก็ประเทศที่ มีระดับการพัฒนาเป็นประเทศที่รายได้สูงหรือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมีการอวดนะคะหรือว่ามีการเปิดเผย<coughs> market study กันนะคะประหนึ่งว่าก็คือถ้า กขคประเทศไหนเนี่ยเขาก็จะนะอวด ผลการศึกษาของเขากันแต่ว่าประเทศเราไม่มีนะคะ ไม่เคยเห็นเลยสักฉบับอันนี้ไม่แน่ใจว่าท่านหรือว่าท่านพิมพ์แล้วก็แจกเอาไว้หน้าสำนักงานท่าน ไม่แน่ใจว่าไปหาอ่านได้ที่ไหนนะคะโปรดช่วยชี้แจงแถลงไขด้วย แล้วก็อยากจะคำถามต่อไปนะคะ เพื่อให้กขคเนี่ย ได้ สามารถที่จะเห็นภาพรวมของตลาดทั้งหมดซึ่งท่านต้องเข้าไปกำกับดูแลเนี่ยอยากจะทราบว่ากขคเนี่ยได้มีการทำ MOU ในการเชื่อมโยงหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกับ หน่วยงานอื่นๆที่ต้องกำกับดูแล การแข่งขันทางการค้าไหมยกตัวอย่างเช่นกสทช.หรือว่าแบงก์ชาตินะคะหรือว่ากกพ.อันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่า มีนัด meeting ไหมสักปีละกี่ครั้งหรือว่าท่านทำงานร่วมกันยังไงหรือว่าก็แยกกันไปเลยเป็นไซโลหน้าที่ใครหน้าที่มันซึ่ง จริงๆเนี่ยคือดิฉันเข้าใจนะคะว่ากฎหมายของกขคเนี่ยบอกเอาไว้ว่าถ้า มีกฎหมายอื่นที่ดูแลเรื่องการแข่งขันทางการค้าอยู่แล้วเนี่ยก็คือท่านก็จะใช้กฎหมายของหน่วยงานนั้นหรือว่าให้หน่วยงานนั้นไปดูเนาะ ซึ่งมันก็เลยทำให้เหมือนเป็นข้ออ้างบางที่ท่านไม่ได้เข้าไปยื่นมือเข้าไปเรื่องการควบรวมอย่าง True และ DTAC อะไรแบบเนี้ยนะคะหรือเปล่า แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันมีกฎหมายอื่นที่ท่านทำให้ท่านปฏิเสธการทำงานเนี่ยก็อยากจะรู้ว่ามันมีการทำ MOU หรือว่ามีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลการแข่งขันไหมนะคะ เพราะว่ากขคเนี่ยถือว่าเป็นร่มใหญ่เนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกสทช.กกพ.หรือว่า แบงก์ชาติเนี่ยคือมันควรที่จะอยู่จริงๆควรที่จะอยู่ใต้ร่มท่านแต่ว่าอยากจะรู้ว่าการทำงาน ของกขคประเทศไทยเนี่ยคือมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะท่านอาจจะเล่าให้ฟังด้วย แล้วก็ ต่อมาอยากจะสอบถามว่าท่านมีหลักเกณฑ์การ คัดสรร หรือว่า เรียงลำดับความสำคัญของคดีที่เข้ามานะคะอย่างไร แล้วก็ อยากจะขอทราบทรัพยากรที่ท่านใช้ไปในแต่ละคดีจำนวนคนจำนวนเงินจำนวนเวลาในแต่ละคดีที่กขคเนี่ยได้ทำนะคะอยากรู้ว่า เราใช้เงินใช้ทรัพยากรไปกับแต่ละคดีเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าได้ยินมาว่าบางคดีเนี่ยก็คือทำงานกันครึ่งปีนะคะจบที่ปรับไม่กี่หมื่นบาท แล้วก็ทรัพยากรก็หมดไปกับ อะไรเล็กๆน้อยๆจนไม่เหลือไปทำคดีใหญ่ๆหรือเปล่า ก็อยากจะให้ท่านลองเล่าให้ฟังนิดนึง ต่อมานะคะ งบเนี่ยลดลงกว่า ปีก่อนๆจริงๆคือใจก็อยากจะให้ท่านเนี่ยของงบมากกว่านี้นะคะแล้วก็จะได้ทำงานมากกว่านี้เนาะแต่พอโหดูจากผลงานของท่านที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ดูจากการตลาดการแข่งขันในประเทศไทยเนี่ย คือให้ไปเยอะก็เปลืองนะคะ จริงๆจริงๆคือไม่ได้อยากแบบ เหน็บแนมหรือว่าแซะอะไรท่านเลยนะแต่แบบขอสักหน่อยเถอะคือการทำงานของท่านมันห่วยจริงๆอะนะคะ แบบหลายๆเคสที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นที่ประจักษ์กับสายตาประชาชนแล้วอะ นั้นในฐานะที่ประชาชนเลือกดิฉันมาขอพูดแทนประชาชนสักนิดนึงเนาะ วันนี้ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงท่านก็ อดทนหน่อยนะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามว่าบุคลากรทั้งหมดเนี่ย168คนนะคะเป็นคนที่ ทำงานในการกำกับดูแลการแข่งขันจริงๆแค่68คน ตัวเลขนี้เนี่ย รวมพวกนักวิจัยหรือว่ารวมคนทำวิจัยต่างๆแล้วหรือเปล่าแล้วก็อยากจะทราบว่า อีก100คนที่เหลือที่ทำงานธุรการต่างๆเนี่ย จะสอบถามว่าท่าน จะสามารถที่จะแบบเพิ่มอัตรากำลังในการทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาโดยตรงได้ไหมคะอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะนี่เป็นข้อมูลที่ดิฉันมีนะก็คือไอ้168คนของท่านเนี่ยก็คือประมาณ70คนทำเนื้อหาที่มันควรจะเป็นกขค.ส่วนอีก100คนเนี่ยทำเรื่องธุรกรรมไม่แน่ใจว่า หน้างานหรือว่าในสำนักงานจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าท่านก็อาจจะขอ ความรู้จากท่านหรือว่าขอข้อมูลอะเนาะอธิบายให้เราฟังสักนิดนึงแล้วก็ อยากจะ สอบถามนะคะความติดขัดทางด้านกฎหมายหรือว่าท่านติดขัดอะไรนะคะในการที่ จะเป็นดาบให้ท่านเนี่ยไปฟัน เรื่องใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นการกำกับดูแลธนาคารในประเทศไทยให้มีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นหรือว่า อย่างเคสใหญ่ๆที่ผ่านมาก็การควบรวมนะอย่างที่ท่านอัศวินได้พูด 2D Tag Lotus Macro หรือว่าจะเป็นก่อนหน้านั้นเนี่ย
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ